รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
เราติดตามรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังลงพื้นที่จังหวัดนนทบุรีเพื่อเยียวยาและตรวจเยี่ยมน้ำท่วมในพื้นที่ของจังหวัดนนทบุรีในตำบลท่าอิฐกันนะครับ โดยจะมีการเยียวยาผู้เดือดร้อนครัวเรือนละ เก้าพัน บาท เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงเรียนดารุตอามาน ตำบลท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี นายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรี ลงพื้นที่ประชุมหาแนวทางเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม และติดตามสถานการณ์เศรษฐกิจในพื้นที่ เพื่อดำเนินงานตามนโยบายรัฐบาลโดยมีนายเกียรติศักดิ์ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี นายอภิชัยอารามศรี นางละพีพันธ์แก้วเพียงเพ็ญรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี นายปีติเจริญศิลป์สสนนทบุรี นายปีดา เชื้อผู้ดีที่ปรึกษาจุฬาราชมนตรี นายกอบตท่าอิฐ พร้อมหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ โดยก่อนหน้านี้เมื่อช่วงเช้า รองนายกรัฐมนตรีและคณะได้เข้าเยี่ยม และพูดคุยกับผู้ประกอบการร้านค้าในตลาดเทศบาลนครปากเกร็ด
ไม่มีอะไรต่อนะพี่ขอถามเราว่า
รับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะในการพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่น
คาดว่าจะได้เป็นรูปธรรมเมื่อไหร่เห็นท่านนายกบอก เร็วๆนี้แน่นอนช่วยกรุณาตอบนิดนึง
รวมถึงการส่งเสริมอาชีพของประชาชนในพื้นที่ จากนั้นจึงเดินทางมายังโรงเรียนดารุตอามาน
แน่นอน ครับ
ตำบลท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
ไม่พี่ขอถามเลยว่าคาดว่าจะได้เป็นรูปธรรม
เพื่อรับฟังบรรยากาศและบรรยายสรุปสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จากผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี
โครมเลยใช่ไหม
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
โอเค
พร้อมเยี่ยมชมพื้นที่เสี่ยง
แม่ฟังแล้วชื่นใจ
น้ำท่วม รวมถึงติดตามแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน รองนายกรัฐมนตรีได้มอบนโยบายแก่หน่วยงานในพื้นที่
ผมเชื่อครับผมเชื่อ โดยเฉพาะผมเชื่อตัวท่านรัฐมนตรี
ให้เร่งดำเนินการตามมาตรการป้องกันอุทกภัย และเน้นย้ำการบูรณาการ การทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐและท้องถิ่น เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน และสร้างระบบการบริหารจัดการน้ำที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น จากนั้นได้รับการมอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบอุทกภัย ในการนี้รองนายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปเยี่ยมเยียนบ้านเรือนของผู้ประสบภัยน้ำท่วมจำนวนสี่หลังคาเรือนเพื่อให้กำลังใจและมอบสิ่งของบรรเทาทุกข์แก่ประชาชนในพื้นที่ โดยย้ำว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเร่งด่วน และพร้อมสนับสนุนฟื้นฟูหลังน้ำลดให้กลับมาสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุด ซึ่งนายกรัฐมนตรีเองได้มอบหมายให้ตนเองมาดูแลตรงจุดนี้ โดยหวังว่าวันอังคารที่จะถึงนี้จะมีการประชุม เพื่อช่วยเหลือครัวเรือนและผู้ประสบภัยน้ำท่วมหลังละ เก้าพัน บาท โดยจะประสานให้อปท.ในพื้นที่เร่งเยียวยากับผู้ประสบอุทกภัยในครั้งนี้ การลงพื้นที่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างใกล้ชิด และสะท้อนให้เห็นหนึ่งว่าจังหวัดนนทบุรีให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาล เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืน โดยคณะของรองนายกรัฐมนตรีได้ลงเรือโดยสารขนาดใหญ่เพื่อตรวจสภาพริมเขื่อนของวัดเชิงเลน และวัดท่าอิฐที่ยังสร้างไม่เสร็จ โดยมีเจ้าหน้าที่จากกรมโยธาธิการและ กรมชลประทานชี้แจงถึงอุปสรรคและสาเหตุ ซึ่งมีผู้เสียหายริมน้ำเจ้าพระยานำเรื่องฟ้องร้องอยู่ที่ศาลปกครองสูงสุดในขณะนี้และอยู่ระหว่างขั้นตอนเจรจาเพื่อหาข้อยุติ โดยทางรองนายกรัฐมนตรีอยากให้มีการพูดคุยกันกับชาวบ้านเพื่อหาทางออกร่วมกันนายปรีดาเชื้อผู้ดีที่ปรึกษาจุฬาราชมนตรีนายกอบต.ท่าอิฐเผยว่า ชาวบ้านท่าอิฐทุกคนไม่ว่าจะไทยหรือมุสลิมอยากให้รัฐบาลเร่งรัดช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย โดยเร่งจัดสรรงบประมาณช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัย ซึ่งทางตนเองและชาวบ้านก็ดีใจที่รัฐบาลไม่ทอดทิ้งและลงมาดูแลพื้นที่ในวันนี้ โดยเฉพาะเขื่อนบริเวณวัดเชิงเลนและวัดท่าอิฐที่ยังสร้างไม่เสร็จ อยากให้ประสานและสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งทำให้เสร็จโดยเร็ววัน เพราะจะสามารถป้องกันน้ำท่วมได้ และก็อยากฝากให้ช่วยเยียวยาชาวบ้านที่มีบ้านอยู่ริมน้ำเจ้าพระยา และได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วม ซึ่งทราบว่าในวันอังคารนี้จะมีการประชุมและช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยครอบครัวละ เก้าพัน บาท ก็รู้สึกดีใจและขอบคุณแทนชาวตำบลท่าอิฐในครั้งนี้อีกด้วย
อันนี้เป็นโครงการของชลประทาน ครับ ซึ่งโครงการเนี้ยตอนส่วนตรงเนี้ยเกิดพังทลายเนื่องจากมีการ
Preview.